สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะนำพาทุกท่าน เข้าสู่การฟังนิยายหรือนิทานโบราณทางภาคอีสาน เรื่อง ผาแดงกับนางไอ่ เรื่องเรื่องนี้เริ่มต้นที่เมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่าเอกชทีตา ผู้ปกครองเมืองนามว่าพระยาขอม มีพระมเหสีนามว่านางจันทา มีลูกสาวคนเดียว ชื่อว่านางไอ่ รูปร่างสวยงามดังพระอินทร์ปั้นแต่ง มีลูกชายเจ้าเมืองหลายเมือง ให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอ แต่นางไอ่ไม่อยากมีภาระ จึงขออยู่เป็นโสดไปพลางๆก่อน ว่าสั้นละพระยาขอมจึงได้สร้างปราสาทให้อยู่หลังหนึ่ง โดยเฉพาะ มีสาวใช้คอยปรนนิบัติรับใช้มากมาย ทั้งดูแลสวนดอกไม้ รักษาความสะอาดจากปราสาทราชวัง หลายสิบคน ความงามของนางไอ่ได้รู้ไปถึงหูท้าวผาแดง ลูกชายเจ้าเมืองผาโพงในวันหนึ่ง จึงคิดอยากจะไปดูชมให้เห็นกับตาว่า นางไอ่จะสวยเลิศเลอ ดังคำเล่าลือนั้นหรือไม่ หากเป็นจริงสวยเลิศเลอดังคำว่า จะให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอมาเป็นมเหสีให้จงได้ จึงได้ปรึกษากับพ่อผู้เป็นเจ้าเมือง และได้รับคำตอบว่า สมควรแก่กาลเวลาแล้ว เพราะตัวเจ้านี่เป็นหนุ่มใหญ่ แล้วน่าจะมีมเหสีเป็นคู่เสียที ว่าแล้วพระราชาแห่งเมืองผาโพง ก็ได้แต่งทหารเอก เดินทางไปเป็นเพื่อน ท้าวผาแดง พร้อมบรรทุกทองคำรูปพรรณใส่บนหลังม้า เพื่อเป็นเครื่องบรรณาการนางไอ่ เมื่อไปถึงเมืองปรากฏว่าพระยาขอมไม่อยู่ ท้าวผาแดงและคนสนิทจึงได้ขับม้าไปในบริเวณปราสาทของนางไอ่ พบสาวใช้สองนางกำลังรดน้ำต้นไม้ รดน้ำดอกไม้อยู่พอดี จึงได้ให้สินบนแก่สาวใช้ แล้วมอบทองรูปพรรณให้ไปฝากแก่นางไอ่ นางสาวไอ่ เห็นของฝากมีค่ามากมาย จึงให้สาวใช้ไปเชิญท้าวผาแดงมาพบบนปราสาท เอาเอาเอา แล้วได้พูดคุยกัน ก็เกิดความรักสมัครสมานทั้งสองฝ่าย แล้วในที่สุดนางไอ่ก็ได้สำนึกกึกกึ๋ยกับท้าวผาแดงในคืนนั้น และอีกหลายวันคืนต่อมา การนี้พระยาขอมกับนางจันทาไม่รู้เรื่องเลย ท้าวผาแดงจูจีสาวไอ่ได้นานพอสมควรแล้ว จึงลากลับบ้านเมืองผาโพง เพื่อไปบอกเล่าให้กับบิดามารดาเตรียมตัว ไปสู่ขอนางสาวไอ่ตามราชประเพณี ขณะบิดาท้าวผาแดงกำลังเตรียมตัวจะไปขอลูกสะใภ้อยู่นั้น พญาขอมได้เชิญชวนเจ้าเมืองต่างๆ ไปร่วมแข่งขันจุดบั้งไฟในเมืองเอกชทีตา เพื่อนางสาวไอ่ ลูกสาวจะได้พบลูกชายเจ้าเมืองที่ได้ไปร่วมแข่งขันจุดบั้งไฟในครั้งนี้ เพื่อเป็นการผูกสมัครรักใคร่บ้าง มีลูกชายเจ้าเมืองต่างๆนำบั้งไฟไปจุดแข่งขันกันมากมาย รวมทั้งท้าวผาแดงจากเมืองผาโพงรู้ข่าวจึงได้นำบั้งไฟไปจุดแข่งขันกับเขาด้วย เมื่อพญาขอมเห็นรูปร่าง นิสัยใจคอของท้าวผาแดง ก็ถูกต้องตามลักษณะชายชาตรี จึงให้เสนาไปเชิญนางสาวไอ่ให้มาพบ แล้วท้าวผาแดงจึงรับสารภาพตรงๆว่าข้ารักชอบพอนางสาวไอ่เข้าแล้ว คงเป็นบุพเพสันนิวาสในชาติปางก่อนของข้าแน่เลยพระเจ้าค่ะ ให้ได้มาพบกันในชาติปางนี้ ถ้าชาตินี้ไม่ได้นางไอ่ไปร่วมชีวิตอยู่ด้วยแล้ว ข้าคงทนทุกข์ทรมานอย่างหนักแน่เลยพระเจ้าค่ะพญาขอมได้ฟังเช่นนั้นจึงพูดขึ้นว่าถ้าเช่นนั้น จุดบั้งไฟแข่งแล้วให้กลับไปเมืองเพื่อปรึกษาพ่อกับแม่ของเจ้า แล้วก็มาสู่ขอนางไอลูกสาวของข้าให้ถูกต้องตามราชประเพณีต่อไป ผู้เป็นแม่ยายในอนาคตเสริมขึ้นด้วยเสียงสั่นระรัวว่าเป็นบุญของเจ้ามากเหลือเกินผาแดงเอ๋ย เพราะที่ผ่านมา นางสาวไอ่คนนี้ลูกสาวข้ามีผู้ชายจากเมืองต่างๆมากมายมาจีบเกี้ยวพาราสีแต่นางไม่เคยสนใจเลยนางปฏิเสธทุกคนทำเอาท้าวผาแดงก้มศีรษะรับคำหวานอยู่ผงึกผงึกพยักหัวเงึบเงึบว่าสั้นซะ <laughs> เออในจำนวนเจ้าเมืองต่างๆที่มาแข่งขันจุดบั้งไฟครั้งนี้มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าท้าวพังคีเป็นลูกชายพญานาคชื่อท้าวสุดโทนาคราช ซึ่งครองเมืองอยู่หนองแสได้แปลงร่างเป็นมนุษย์สุดหล่อนำบั้งไฟมาจุดแข่งขันกับเขาด้วย เมื่อเห็นนางสาวไอรูปร่างสวยรวยทรัพย์ให้เกิดความรักสมัครจิตจึงบอกพระยาขอมว่าตั้งแต่ข้าเป็นหนุ่มมา ถึงวันนี้เพิ่งพบสาวงามหยาดฟ้ามาดินเหมือนกับนางไอก็คราวนี้เองพระเจ้าค่ะข้าจะให้คนมาสู่ขอท่านจะว่าอย่างไร ฝ่ายนางจันทาผู้เป็นแม่บอกว่า ท้าวพังคี ท้าวพังคีเอ้ย ท่านมาสายเสียแล้วเพราะท้าวผาแดงจากเมืองผาโพงมาจับจองไว้ก่อน ทำให้ท้าวพังคีผู้มีฤทธิ์หน้าจ้อยเสียทันทีหลังจากจุดบั้งไฟแข่งขันกันเรียบร้อยต่างคนต่างเดินทางกลับไปบ้านเมืองของตัวเองไม่นานนักก็มีข่าวขบวนขันหมากจากท้าวผาแดงมาสู่ขอมั่นหมายนางสาวไอ่อย่างเอิกกระเริกถูกต้องตามราชประเพณีกำหนดวันทำพิธีแต่งงานในเดือนหกข้างหน้า แล้วขบวนขันหมากจึงลากลับด้วยความดีใจ จากการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นเป็นบุญของท้าวผาแดงจริงๆที่จะมีเมียงามสุดๆในโลกมนุษย์เช่นนี้ท้าวผาแดงต้องรบเร้าให้เจ้าเมืองผาโพงรีบมาทำพิธีแต่งงานโดยเร็วมิเช่นนั้นเทวดาจะฟากฟ้าจะมาลักสาวไอไปเสียก่อน กลัวเทวดาสิมาลักนางไอหนีมันซะเออ ฝ่ายไอ้หนุ่มพังคีลูกพญานาคที่อยู่ใต้เมืองบาดาลนั้น กลับไปถึงบ้านเมือง จึงได้เข้าไปเล่าให้กับท่านพ่อที่ชื่อสุทโธนาคราชฟัง หากชาตินี้ไม่ได้นางสาวไอมาเป็นคู่ครองจะกลั้นใจตายแน่เลยท่านพ่อ ถึงนางสาวไอจะมีคู่มั่นแล้ว ก็ต้องหาวิธีการลักพาตัวนางมาเฉยชมให้ได้ ไม่ได้ด้วยกล ก็จะเอาด้วยมนต์และคาถาพยาค่ะ สุทโธนาคราชผู้เป็นพ่อ จึงได้พูดขึ้นว่า แล้วแต่เจ้าเถอะลูกเอ้ย อันว่าความรักนี้มันยิ่งใหญ่กว่าแผ่นดิน ยิ่งใหญ่กว่าแผ่นฟ้า แผ่นดินรวมกันก็ยังไม่เท่า แม้พระอินทร์ที่อยู่บนฟ้า ก็ยังทำสงครามแย่งชิงสาวงามกันเลย ขอให้ลูกพ่อไปพานางสาวไอมาให้พ่อและแม่ ดูว่าจะสมความปรารถนาของเจ้าหรือเปล่า ไอ้หนุ่มพังคีได้ฟังเท่านั้น จึงแหวกแผ่นดินขึ้นมายังเมืองเอกทีตา ไวปันสายฟ้าฟาด แปลงร่างเป็นกระรอกเผือก แขวนลูกกระพรวนทองคำขึ้นต้นไม้ไปทางอุทยานของนางไอ ด้วยใจระทึก เช้าวันนี้ นางสาวไอกำลังเดินชมดอกไม้หลายสีอยู่ในสวน พอเห็นกระรอกเผือกให้เกิดอยากได้กระรอกไปเลี้ยงไว้ดูเล่น เป็นขวัญตาทันที จึงรีบไปบอกพระยาขอมให้เกณฑ์ชาวบ้านชาวเมืองมาช่วยกันจับกระรอกแสนสวยตัวนี้ แต่ไล่จับตั้งแต่เช้ายันมืดค่ำก็หาจับได้ไม่ และไล่จับกันอยู่สามวันสามคืน เจ้ากระรอกเผือกก็ยังวิ่งอยู่บนต้นไม้ไม่ยอมหยุด พญาขอมจึงให้คนไปเกณฑ์นายพรานแม่นธนู มายิงกระรอกจนตายตกลงมา แล้วนำไปไว้ในวัง เมื่อมีคนมาดูมากมายจนมืดฟ้ามัวดิน เพราะไม่เคยเห็นกระรอกที่เป็นสีเผือกและสวยงามขนาดนี้มาก่อน พระยาขอมจึงให้นายพรานทำการแร่เนื้อ เถือหนังเชือดเนื้อกระรอกเผือกแจกจ่ายแก่ชาวเมืองไปกินกันคนละชิ้นสองชิ้น ยิ่งเชือดก็ยิ่งมีเนื้องอกขึ้นมาแทนที่มากมาย จนชาวบ้านชาวเมืองนับหมื่นนับแสนขนเอาไปจนไม่หมด ทหารเอกคู่หูไอ้หนุ่มพังคีเห็นเช่นนั้น จึงมุดแผ่นดินไปรายงานสุทโธนาคราชอย่างเร่งรีบ ว่า รายงาน ท่านพระยาสุทโธนาคราช ตอนนี้ท่านพังคี ถูกชาวเมืองแร่เนื้อกินเป็นอาหารกันแล้ว พระเจ้าข้า พระเจ้าสุทโธนาคราชผู้มีฤทธิ์โกรธกริ้วโกรธาจนควันออกหู จึงได้แผดสุรเสียงปานฟ้าผ่าว่า ฝูงพญานาคทั้งหลาย จงไปกับข้า ทลายถล่มเมืองเอกชทีตา ให้ถล่มลงใต้แผ่นดินวันนี้เลย แล้วฝูงพญานาคก็ทำตามคำสั่งสุทโธนาคราชอย่างเร่งด่วน ชั่วพริบตา เมืองเอกชทีตาของพระยาขอมก็กลายเป็นหนองน้ำใหญ่ในพลัน แต่บนผิวน้ำยังเป็นโคลนตมพอให้ชาวเมืองลุยโคลนหนีอุตลุด ส่วนพระยาขอมกับพระมเหสีนั้นและเสนาอมาตย์จมลงไปอยู่ใต้น้ำไม่มีเหลือ แต่เตชะบุญที่นางสาวไอยังไม่ถึงคาดเพราะท้าวผาแดงควบม้ามาขณะสาวไอกำลังลุยโคลนตมอุตลุดอยู่นั่น ท้าวผาแดงจึงจับเอานางไอขึ้นหลังชานม้า ห่อตะบึงไปบนดินโคลนอุตลุด ถึงพญาสุโธนาคราชจะขี่ม้าวิเศษไล่ตามก็ไม่ทันเสียหรอก เมื่อเป็นเช่นว่าสุโธนาคราช จึงขว้างจากใส่ม้าจนหยุดอยู่กับที่ แล้วจับตัวนางไอ่ขึ้นบนหลังม้าพาไปยังเมืองบาดาลในพริบตาแล้วท้าวผาแดงก็ขี่ม้าหนีกลับไปเมืองของตัวเองด้วยน้ำตาอาบหน้านิทานเล่าอีกว่าเมืองเอกชทีตาต่อมาคือหนองหานน้อย อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีทุกวันนี้ ถ้านักโบราณคดีขุดลงไปใต้หนองหานจะพบซากเมืองของพญาขอมก็ไม่แน่วาซ่านส่วนหนองแสนะครับพระยาสุโธนาคราช ก็คือที่ที่ไหนครับ คำชะโนดนะครับผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะสำหรับ นิยายโบราณนะครับภาคอีสานเรื่องผาแดงนางไอ่เจอกันใหม่เรื่องหน้าครับผมบ๊ายบาย